ค่ะ กลับมาพบกับ อี พี ที่สามนะคะ วันนี้ อี พี ที่สามจะพูดถึงเรื่องของความรัก ความรัก แต่เป็นความลับ อะไรคือความรักที่เป็นความลับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของผู้บริหารกับสาวออฟฟิศคนหนึ่งที่พบรักกันในสำนักงาน ภายใต้กฎข้อบังคับ ห้ามคบหากัน ห้ามเป็นแฟนกันของบริษัท คอยติดตามกับ อี พี สาม ในครั้งนี้นะคะ ว่าความรักแบบความลับแบบนี้จะมีแนวทางหรือวิถีหาทางออกยังไง ใครได้เจอเจอเหตุการณ์แบบนี้ คอมเมนต์ใต้ด้านล่างนี้นะคะ พูดคุยกันได้ ความลับที่เกิดขึ้นจากความรัก โดยที่มีผู้ชายคนหนึ่งขอใช้นามสมมุติว่าชาย เอ แล้วกันนะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะ ขอใช้นามสมมุติว่าหญิงพราว ชาย เอ เป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่ง ในขณะที่หญิงพราวนะคะ เป็นผู้หญิงเก่งแกร่งสวย จบการศึกษาดี มีความรู้ที่ดี เรียนมาในทางของด้านของแพทย์พยาบาล เธอเป็นสาวออฟฟิศที่มีรูปร่างหน้าตาดีมากๆเลยทีเดียว เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในออฟฟิศที่คอยจีบ ผิวขาว ผมยาว หน้าตาเทรนด์สมัยนี้เลยก็คือออกแนวเกาหลีญี่ปุ่นน่ารักน่ารัก อายุของเธอค่ะยังไม่ สามสิบ ปี ซึ่งอยู่ในวัยที่เขาเรียกว่าวัยรุ่นที่กำลังจะเป็นผู้ใหญ่เลย ในขณะที่ชาย เอ ของเรานะคะ อายุ สามสิบ กว่าปี โดยประมาณนะคะ สามสิบ กว่าๆ สามสิบ ต้นๆเนี่ยแหละค่ะ ทั้งสองคนได้ทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะไปพบลูกค้า ซึ่งตอนแรกนะคะ เหตุเกิดของความรักเขาไม่ได้รักกันมาตั้งแต่ต้น แต่มาเจอกันแล้วก็ผู้หญิงเป็นคนเก่งจริงๆค่ะ เป็นคนเก่งและแกร่ง เป็นสาวทำงานคนหนึ่งเลยที่ขยันหาเงิน ใครเจอใครก็ต้องรักค่ะ ใครเจอใครก็ต้องชอบ ถามถึงความเหมาะสม เขาก็หน้าตาดีแล้วก็เหมาะสมกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในองค์กรของบริษัทหลายๆที่ได้เจอเจอกับเรื่องราวแบบนี้เลยก็คือ บริษัทมักห้ามคนเป็นแฟนทำงานภายใต้องค์กรเดียวกัน นี่คือกฎกติกาข้อกำหนดกฎระเบียบที่เกิดขึ้นของหลายๆองค์กร แล้วในขณะที่คนทำงานมักจะพบรักกันที่ไหนก็ในองค์กรเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นโอกาสของคนทำงานที่จะได้เจอเจอกับผู้คน รักครั้งนี้ค่ะ เป็นรักที่เป็นความลับที่ประหลาดมาก ประหลาดยังไงค่ะ คอยฟังไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งสองคนทำงานร่วมกันมาหลายปีจนพบรักกัน โดยที่ความรักค่อยๆซึมซับเข้ามาถึงทั้งสองคน แต่ในขณะที่ไม่สามารถเปิดเผยกับใครได้ว่ารักกัน โดยทั้งสองคนได้ไปปรึกษาหารือ เอ่อ ขออภัยค่ะ ปรึกษาหารือกับทางผู้บริหารบริษัท จนได้คำตอบมาว่าห้ามเปิดเผย คุณคบกันได้ คุณคุยกันได้ แต่ภายใต้การห้ามเปิดเผย รับได้ แต่ถ้าวันข้างหน้า หากบริษัทหรือหากคุณเอง ได้มีการตกลงปล่องชิ้น เราค่อยมาคุยทางออกกัน ดังนั้นวิถีความรักของคนทั้งสองคนนั้นเป็นความลับค่ะ ไม่เปิดเผยถึงแม้ว่ามีพนักงานบางคนไปเจอเจอทั้งคู่ที่ห้างสรรพสินค้า ความลับเริ่มไม่เป็นความลับ ก็ค่อยๆกระจายตัวต่อไป โดยที่ทั้งสองคนเองก็ไม่ทราบเรื่อง มันเป็นเรื่องปกติของคนออฟฟิศค่ะ คุยกันอยู่แล้ว ปากต่อปากก็เกิดขึ้นทำให้ความลับไม่เป็นความลับ หลายคนก็อาจจะสงสัยเพราะเรื่องเขากระพือขึ้นไป แต่ไม่มีใครไปถามหาเหตุผลกับทั้งสองคนว่าจริงหรือไม่ แต่และแล้วความรักนั้นมันอยู่ภายใต้ของความลับที่ทั้งสองคนเปิดเผยกับครอบครัวอย่างเป็นทางการแล้วว่าคบหากัน ญาติทั้งสองฝ่ายก็รับรู้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ความรักของรองกรรมการผู้จัดการกับสาวพนักงานคนนี้ มันจะสิ้นสุดยังไง คำตอบค่ะ ทั้งสองคนตกลงที่จะแต่งงานกัน ดังนั้นกฎกติกาของบริษัทจึงย้อนกลับมา วิธีการฝ่ายสาวเองจะต้องลาออกไป เหตุเพราะตัวเองมีเงินเดือนเยอะกว่า ในขณะที่มีการปูทางจากญาติทั้งสองฝ่าย ให้ฝ่ายสาวนั้นได้ไปดำเนินธุรกิจของตัวเองภายใต้อีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งการลาออกครั้งนี้ทำให้หลายๆคนก็สงสัย แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ว่าความรักของทั้งคู่กำลังสิ้นสุด สิ้นสุดในที่นี้หมายถึงสิ้นสุดการปิดบัง แต่ในความเป็นจริงกลับไม่ใช่ ทั้งสองคนกำลังจะแต่งงานกัน ภายใต้คนในองค์กรไม่รับรู้ ไม่มีการแจกซอง ไม่มีการแจกการ์ดให้กับคนในองค์กรใดๆทั้งสิ้นเลย จริงๆแล้วลองมาคอมเมนต์กันสิคะว่า ความลับแบบนี้หากคุณเป็นคนในองค์กร แล้วคุณสนิทกับน้องผู้หญิง หรือคุณสนิทกับฝ่ายชาย คุณจะรู้สึกยังไง หากคุณไม่ได้รับการ์ดงานแต่งงานของเขาเลย หลายความคิดหลายมุมมองค่ะ บางคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นความรักของเขา ดีซะอีก มันคือความสุขของเขา เรายินดีด้วย ถึงแม้เขาไม่ได้บอกเราก็ไม่เป็นไร เราเข้าใจ บางคนกลับมีมุมมองว่า เฮ้ย ทำไมถึงไม่ให้เกียรติเราขนาดนั้น เปิดเผยไปเลย เพราะเรารับได้ ไม่มีใครที่จะไม่เข้าใจหรอก ทุกคนเข้าใจ บางคนมีความคิดว่า ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เปิดเผยไปเลยก็จบจบไป ไม่ต้องลาออก บริษัทก็สามารถเปลี่ยนกฎกติกาได้ แล้วคุณล่ะคะ หากเจอเหตุการณ์แบบนี้ มีเพื่อนกระทำแบบนี้ หรือเราเองมีพฤติกรรมแบบนี้ในเรื่องของความรักที่เป็นความลับ คุณจะปิดความลับแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน ติดตามความรักใน อี พี หน้านะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อี พี สี่ สำหรับ อี พี สาม วันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง บาย